ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ วันนี้น้องแอดมินก็มีสินค้าสวยๆ เข้าเซ็ตมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะ น้องจะเป็นบาร็อกเซาซีสีขาวนะคะ สวยมาก เงาแวววาว luster เนี่ยเกรดท็อปพรีเมียมเลยจริงๆค่ะ พี่ๆขามาในขนาดไซส์อวบสวยมากค่ะพี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมาก ร้อยดีไซน์ด้วยเม็ดทอง 18K อิตาลีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ แล้วก็สร้อยนะคะ ความยาวของเขานะคะจะอยู่ที่ 17.5 นิ้วนะคะ บอกเลยว่าสวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ และขนาดไซส์ความอวบของเขานะคะ จะอยู่ที่ 3 ถึง 7 มิลกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะเส้นนี้ แล้วก็ต่อมานะคะ งานสร้อยข้อมือนะคะ ก็สวยดีไซน์สวยเข้าเซ็ตได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ขนาดไซส์ของเขานะคะจะอยู่ที่ 3 ถึง 7 มิลเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ พี่ๆขาความอวบความสวยของเขาเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะคะ แล้วก็ขนาดไซส์ข้อมือของเขานะคะ จะอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะคะ บอกเลยว่าสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะคะ อยากดีไซน์ให้สั้นให้ยาวกว่านี้ ขนาดไซส์ข้อมือเท่าไหร่สามารถระบุได้ค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ทางร้านของเรานะคะ ยังมีใบรับประกันสินค้าพร้อมกล่องใส่ให้ส่งฟรีอีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าได้ไปในสุดคุ้มจริงๆนะคะ ราคาถ้าอยากรู้ราคาต้องไปติดตามหน้าเพจร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ